ในช่วงเวลานี้ รองประธานาธิบดีคามาลา แฮร์ริสแห่งสหรัฐอยู่ระหว่างการเยือนประเทศฟิลิปปินส์นะคะซึ่งก็ได้ไปเยือนบริเวณใกล้ๆกับทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างมากระหว่างฟิลิปปินส์และจีนด้วยซึ่งสหรัฐก็แสดงบทบาทว่าต้องการที่จะสกัดกั้นบทบาทของจีนในระดับภูมิภาค แต่อีกด้านหนึ่งรองประธานาธิบดีแฮร์ริสก็ต้องเผชิญกับผู้ต่อต้านกลุ่มผู้ประท้วงบริเวณภายนอกทำเนียบประธานาธิบดีค่ะ นักเคลื่อนไหวหลายสิบคนรวมตัวที่บริเวณนอกทำเนียบประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ที่กรุงมะนิลาตำรวจต้องพยายามปิดกั้นเพื่อไม่ให้ผู้ประท้วงบุกไปถึงหน้าประตูทำเนียบ ผู้ประท้วงถือป้ายไม่ต้อนรับสหรัฐบางคนระบุว่าการไปเยือนของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสก็เพื่อที่จะนำฟิลิปปินส์เข้าสู่วาระการทหารในอินโดแปซิฟิกและเกรงว่าจะยิ่งกดดันให้ฟิลิปปินส์ต้องไปเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐ บรรยากาศที่คุกรุ่นและเดือดดาลนอกทำเนียบแตกต่างจากภายในนะคะ เมื่อรองประธานาธิบดีกมลา แฮร์ริสในฐานะแขกของรัฐบาลฟิลิปปินส์ได้พบกับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ เป็นการพบกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระดับทวิภาคี แฮร์ริสระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเกิดขึ้นยาวนานและย้ำว่าความมั่นคงของสหรัฐต่อฟิลิปปินส์ไม่เคยสั่นคลอน
We stand with you in defense of international rules and norms as it relates to the South China Sea. An armed attack on the Philippines' armed forces, public vessels, or aircraft in the South China Sea would invoke U.S. mutual defense commitments. And that is an unwavering commitment that we have to the Philippines.
ขณะที่ผู้นำฟิลิปปินส์ย้ำถึงความเป็นหุ้นส่วนของสองฝ่ายที่จะต้องคงอยู่ต่อไป
The upheavals that we are seeing, especially in the, not only in the region, but especially in the region, these partnerships become even more important. The situation is rapidly changing. We must evolve to be properly responsive to that situation.
แฮร์ริสไปเยือนฟิลิปปินส์เป็นเวลา 3 วัน หนึ่งในจุดหมายที่ไปเยือนก็คือหมู่เกาะปาลาวัน โดยได้ขึ้นเรือลาดตระเวนขนาดใหญ่ไปกับทหารเรือของฟิลิปปินส์นะคะ และไปถึงจุดที่อยู่ติดกับบริเวณทะเลจีนใต้ และแฮร์ริสได้ย้ำเรื่องการปกป้องกองกำลังฟิลิปปินส์จากการถูกโจมตี
We must uphold international rules and norms. And that is why our work here is so very important. We must stand up for principles such as respect for sovereignty and territorial integrity, unimpeded lawful commerce, the peaceful resolution of disputes, and the freedom of navigation and overflight in the South China Sea and throughout the Indo-Pacific.
เป็นการส่งสารของรองประธานาธิบดีสหรัฐที่ย้ำบทบาทของสหรัฐและบรรทัดฐานนะคะซึ่งสหรัฐเห็นว่าสำคัญและเรื่องนี้สหรัฐเองก็รู้ดีค่ะว่าเป็นเรื่องที่เปราะบางและละเอียดอ่อนอย่างมากที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้ซึ่งจีนก็อ้างกรรมสิทธิ์เช่นเดียวกัน4ประเทศในอาเซียนก็อ้างกรรมสิทธิ์เหนือบริเวณทะเลจีนใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์มาเลเซียเวียดนามบรูไนและอีกหนึ่งที่อ้างก็คือไต้หวันทำให้พื้นที่บริเวณน่านน้ำทะเลจีนใต้เต็มไปด้วยข้อพิพาทและความเปราะบางขณะที่จีนก็อ้างกรรมสิทธิ์และก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติอย่างมหาศาลที่อยู่ใต้น้ำขณะที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ในยุคของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็นำเรื่องทะเลจีนใต้เข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่กรุงเฮก โดยศาลก็มีคำตัดสินนะคะว่าการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีน ไม่ได้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย แต่ฟิลิปปินส์ก็ไม่สามารถเดินหน้าตามคำสั่งศาลได้ค่ะและได้ยื่นเรื่องประท้วงต่อจีนอีกหลายๆครั้งกรณีที่เกิดการบุกรุกน่านน้ำโดยยามชายฝั่งของจีนและการรุกน่านน้ำโดยเรือลาดตระเวนของจีนและเรื่องนี้ยังถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างมากที่ประชาชนฟิลิปปินส์ให้ความสำคัญอย่างมากถึงท่าทีของรัฐบาลในเรื่องทะเลจีนใต้นะคะ